ไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงไม่ได้คืออันนี้คือคือวิธีการหนึ่ง ก็เป็นอย่างเดียวกับที่ผมเคยกราบเรียนท่านผู้ชมนั่นแหละว่าจริงๆแล้วก็คือว่าถ้าหากประชาชนเป็นคนเขียนกฎหมายเป็นคนเขียนกฎเป็นกติกา ทุกคนก็ยอมรับในกติกานั้นได้เหมือนคนจะไปแข่งขันฟุตบอลกันในฟีฟ่าคือคนกำหนดกติกา ทุกประเทศที่ส่งทีมฟุตบอลเข้าแข่งก็ต้องยอมรับ ไม่ได้ไปบอกว่าฟีฟ่าคือใครอะไรยังไงแต่ว่ายอมรับตามนั้นสองใบเหลืองเป็นหนึ่งใบแดงได้เลยมันมันก็มีกติกาของมันแต่ว่าเป็นกติกาที่ทุกคนยอมรับทุกประเทศยอมรับ
อืม
วันนี้กติกาของไทยนี่คือกติกาที่คนไม่ค่อยยอมรับกันวันนี้คนไทยเรียกร้องต่างประเทศก็เรียกร้องยกเลิกพรกฉุกเฉินยกเลิกเสีย ไปใช้ทำไมมันไม่เป็นประชาธิปไตยมันไม่ถูกใจคนคนที่อยู่ภายใต้เนี่ยมันมันมันถูกกดดันมันถูกอัดแน่น มันก็จะทนไม่ไหวนี่ก็ก็เรียนท่านรัฐบาลว่ามันไม่ใช่ทางออก
อืม
วิธีการที่จะบริหารประเทศด้วยการกดขี่ข่มเหง
ฮะ
ใช้คำนั้นได้เลยมันไม่ใช่วิธีการ เพราะฉะนั้นคุณ Granbo ก็เสนอว่า มันต้องกลับไปสู่อำนาจของประชาชนเท่านั้นเองครับ ก็ก็เรียนท่านนะว่าเราเราเองไม่ได้ปลุกปั่นยุยงในรายการนี้ก็คุยกันอย่างนี้มันมันคืออย่างนั้นในความจริงถ้าไม่เชื่ออย่างนี้ก็ไม่รู้จะเชื่อยังไงอีก
ครับก็ต้องเชื่อครับ อันนี้ต้องเชื่อเพราะว่า ผู้นำฝ่ายค้านก็เคยพูดอย่างนั้น
ครับ
วันนี้มาเป็นนายกรัฐมนตรี
ก็นี่ เมื่อกี้ผมก็อ่านคำพูดของท่านเคยอภิปราย
ก็นี่ไง ชื่อ ก็ชื่อเดิมนามสกุลก็นามสกุลเดิม ก็พูดกันไว้ที่สภาอยู่แล้ว
จะเป็นเพราะว่าท่านไม่มีอำนาจจริงหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆที่เราอาจจะตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยได้นะครับแต่สิ่งที่คุณ Granbo พูดถึงว่าเมื่อเมื่อวันนั้นมาถึง นะครับผมผมก็ฟังแล้วก็ก็เห็นด้วยนะครับ แต่อยากให้มันมาถึงเร็วๆ The day come soon เลย
Hmm?
I hope
Yes, yes, yes.
Uh,
นะครับ
We will get there.
before that day before that day come ก่อนวันถึงมาถึงวันนั้นนี่ผมเกรงว่าข้อมูลที่กำลังถูกเผยแพร่ออกไป ผ่าน The Bangkok Massacre A Call for Accountability
อืม
โดยสำนักงานของอัมสเตอร์ดัมก็คือเรื่องที่กำลังเริ่มถูกเผยแพร่ไปสู่นานาชาติวันนี้ท่านผู้ชมครับ ก็คือสมุดปกขาวที่ชื่อว่าการสังหารหมู่ที่กรุงเทพ
อืม
ข้อเรียกร้องหาคนรับผิด นั่นก็คือสิ่งที่เราเราพูดถึงเก้าสิบศพก็ดีหรือ สองพัน
ครับ
คนที่บาดเจ็บ รวมทั้งคนสูญหายวันนี้ข้อมูลก็ไม่ค่อยจะเปิดเผยพอถามไปถามไปก็ปรากฏว่าทยอยแผลมออกมาว่าเออมีขังที่เมืองกาญนะ
ฮะ
มีขังที่ค่ายนู้นค่ายนี้ ไม่ขังไม่รู้ขังเมื่อไหร่ปล่อยเมื่อไหร่อะไรยังไงข้อหาคืออะไรก็ไม่มี
ฮะ
เรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันกำลังไปสู่สายตาโลกท่านผู้บริหารประเทศครับ เมื่อไปสู่สายตาโลกไม่ใช่ท่านเป็นคนเสียนะ พวกผมที่เป็นคนไทยนั่งอยู่ที่นี่มีส่วน เสียหน้ามีส่วนรับผิดชอบอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมจึงจึงเรียนในตอนแรกกับท่านเรืองไกรว่า เมื่อวานด้วย ว่าความจริงวันนี้เนี่ยคุณธาริศเพ็งดิษฐ์นี่ ดี เอส ไอ เนี่ยไปตามไล่ล่าธุรกิจบริษัทไหนไปสนับสนุนคนเสื้อแดงใครให้เงินอะไรยังไง มันไปมายังไงแต่ท่านลืมไปเลยว่าคนเก้าสิบคนที่ตายเนี่ยใครฆ่า
ใช่
คน สองพัน คนนั้นใครเป็นคนยิงบาดเจ็บไปอยู่ที่ไหนใครตอบแทนดูแลยังไงจิตใจของคนที่เป็นญาติพี่น้องประชาชนคนไทยกำลังเฝ้าดูว่าท่านจะแก้ไขปัญหาจิตใจเขาอย่างไร ไม่มีใครสนใจ ผมถึงถามเลยไปที่สถาบัน ทั้งหมดนั่นแหละวันนี้ คล้ายๆกับทุกอย่างมาอยู่ภายใต้อำนาจบริหาร
ฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายอะไรฮะ ก็ เห็นด้วยนะครับว่าการแสวงหาความเป็นจริงนะครับ แล้วก็หาคนรับผิดชอบ โดยเฉพาะเนี่ยนะครับการที่อย่างกรณีพลตรี ท่านหนึ่งหรือเสือแดง นะครับ ถูกลอบสังหารต่อหน้าผู้สื่อข่าว
ไม่เห็นมีใคร
ก็เข้าอยู่ใน YouTube เข้าไปเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ถามว่าวันนี้ศักดิ์ศรีของกองทัพจะมาออกมาเรียกร้องหรือไม่ ว่านายทหาร
ถูกฆ่า
ฮะ
คนเป็นยศ
ของกองทัพบก
ยศระดับนายพล
ระระดับนายพลนะครับถูกฆ่ากลางเมืองหลวงอย่างเงี้ย
ได้รับพระราชทานเพลิงศพ
ไม่มีใครพูดถึง ครับ
สมเกียรติ
ลักษณะอย่างนี้
แต่ว่าเฉยเลยไม่รู้ใครฆ่า
เฉยไม่มีไม่มีอะไรพูดถึงมีกลับไปบอกว่าไอ้ลูกน้องเนี่ยเป็นผู้ก่อการร้าย มีการ ติดต่อซื้อขายอาวุธล่อซื้อ เอาล่อซื้อแล้วทำไมไม่จับเขาตั้งแต่แรก อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่พี่น้องประชาชนเขาก็พูดกันในในเว็บไซต์อะไรบอกว่าไอ้ไปล่อบอกแฟนเขามีเงินห้าหกหมื่นมาแล้วแล้วทำไมไม่จับ
เดี๋ยวไปกันแม่เป็นพยานนะ แม่ไปรู้เรื่องอะไรกันนะ
เนี่ยก็คือความเป็นเจ้าพนักงานเนี่ยมีอยู่หรือเปล่าเมื่อจับอาวุธมาแล้วเนี่ยนะครับ ใช้มือเปล่าๆถือลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งไปเนี่ยเมื่อเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยนะฮะถือด้วยมือเปล่าๆวัตถุพยานที่จะต้องดำเนินคดีในทางอาญาเนี่ย ไม่ยุ่งไปหมดแล้วเหรอ รอยนิ้วมือของใคร แล้วทำยังไงเนี่ยนะครับในเมื่อจับของกลางได้ เพชรทั้งถุงเขามูลค่า สี่ห้า ล้านบาทยังหายได้เลยยังแก้ตัวกันไม่ถูก
เห็นว่าให้
นะครับ
ดี เอส ไอ ไปไม่ใช่เหรอเพชร
ก็ไม่รู้จะ
กลุ่มนั้น
ดี เอส ไอ จะตำรวจจะทหารแล้วก็ไปเคลียร์กันก็แล้วกัน
ดี เอส ไอบอกว่าไม่ได้ไม่ได้เซ็นรับไว้อ้าวตายละอืม
ฮะก็ แต่ว่าแน่ๆเนี่ยคือเจ้าทุกข์เขาปรากฏแล้วไงว่าของเขาหาย เช่นเดียวกับว่า ทุกพี่น้องประชาชนที่เป็นญาติพี่น้องของคนตายเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าพี่น้องเขาถูกจับพี่น้องเขา ได้รับบาดเจ็บและพี่น้องเขาตาย ทำไมคนที่บริหารราชการแผ่นดินไม่แสดงความรับผิดชอบเพื่อจะหาความยุติธรรมให้กับเขาบ้างเลยไอ้ตรงนี้นะฮะ นะครับ
We need accountability.
For this uh, present government about the ninety killed and two thousand wounded and the rest miss in action.
Yes, and uh, one day, but I, I do not think that the people handling
อืม
the committees at the moment will come up with the right answers and give us the truth. Uh, I think uh, that day will, will be in, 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 the, in the future.
Okay, you have the final, the final round. The final two minutes, the final two minutes, go ahead.
I just nip a little bit back to um, what we spoke about yesterday, and that was the press in Thailand.
Okay.
Uh, we lo- uh, look at Bangkok Post, we look at The Nation, they have an uh, opinion page, and they've been running a campaign against the Red Shirts and against Thaksin, uh, Thaksin in particular, for a number of years. And, and it's like the, uh, the Nation and Bangkok Post are trying to demoni- uh, demonize
อืม
Thaksin.
uh, Thaksin and whitewash
อืม
uh, Abhisit. And, and, and this is the big, big, uh, one of the big problems. And if uh, Abhisit should look at his roadmap, he said that that particular thing should not be allowed.
Both nations and
To, to spread hatred like this
อืม
should not be allowed in, in, in the Thai press. And this was one,
อืม
one of the, uh, he stipulated um, in, in, uh, in the roadmap that this should not take place.
Mm-hmm.
The hatred in the papers, and every day it's full of hatred towards the red shirts,
Well, uh, I
uh, and accusations, pointing fingers at you did this, you did that. And it's up to these people that you see on front of the paper to find out the truth. And it's not up for to Bangkok Post or The Nation today to, to put it out as evidence. We are waiting for the evidence to come.
อืม
And the evidence might be quite different to what people think.
อืม
คุณ Granbo ได้พูดถึงเรื่องที่นำเสนอผ่านหนังสือพิมพ์ที่พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษไปสู่สายตาคนทั่วโลก
Evidence.
สองฉบับนั่นแหละครับ เอ่ยอะไรก็ได้ครับ The Nation กับ Bangkok Post ก็ปรากฏว่าพยายามที่จะเอาบทความข้อเขียนในลักษณะที่เขาดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นความจริง กรณีอดีตนายกทักษิณก็ดี กรณีอื่นก็ดี ก็ดูประหนึ่งคล้ายๆกับว่าพยายามที่จะยกคุณอภิสิทธิ์แล้วก็ถล่มอดีตนายกทักษิณเป็นเจตนาชัดเจน แต่ถ้าผมจะอธิบายเพิ่มเติมถ้าไปดูผู้ถือหุ้นกรณีบางกอกโพสต์เนี่ยก็มีคนเวชชาชีวะเป็นนามสกุลที่เป็นเจ้าของนายทุนอยู่ ก็อธิบายได้ง่ายๆอย่างนั้นเอง ก็ผมไม่รู้ข้อเท็จจริงในใจของผู้บริหารจะเป็นอย่างไร แต่ก็เอาว่าวันนี้ปัญหาของประเทศไทยเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสื่อเอาว่าสรุปตรงนั้นก็แล้วกันนะครับว่าอยากให้นำเสนอความจริง สิ่งที่เราพูดเนี่ยท่านจะเชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าขอความกรุณาได้บริโภคแล้วก็นำกลับไปค้นหาความจริง สิ่งที่จะนำเสนอโดยท่าน อินจันก็ดีโดยคณะของอาจารย์ต่างๆก็ดีก็ลองติดตามดูว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเสนอออกมาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปเชื่อครับแต่ว่าเอาไปคิดไปวิเคราะห์ดูแต่สิ่งที่ผมอยากให้เกิดขึ้นจริงๆก็คือว่าได้มีกระบวนการของประชาชนหรือตัวแทนประชาชนในรัฐสภาตั้งกรรมาธิการขึ้นมาดูที่ข้อเท็จจริงมันคืออะไรข้อมูลคืออะไรความจริงก็มีกรรมาธิการต่างๆแล้วที่จะตรวจสอบขอข้อมูลแต่ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าขณะนี้ เวลากรรมาธิการของสภาเวลาท่านจะเชิญใครมาให้ข้อเท็จจริงเนี่ยเขา ก็อาจจะไม่มาก็ได้เช่นองค์กรอิสระนี่ก็เขาเขาบอกไม่มาก็ได้ มันก็จะทำให้บกพร่องไปได้เช่นเดียวกันหรือกรณีการเชิญตัวแทนสชมานี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมาไหม
ไม่มาครับ
ใช่ไหมฮะ
ตอบมา
หรือหรือหรือกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยผมอาจจะส่งลูกน้องเล็กๆมา
ใช่
ที่ให้ข้อมูลอะไรไม่ได้เป็นต้น
ครับ
อันนี้ก็คืออำนาจที่ไม่เป็นประชาธิปไตย ท่านสวครับเรามีเวลาประมาณหนึ่งนาทีสุดท้ายท่านมีอะไรนะค้างๆอยู่ประเด็นเชิญนะ
ครับก็ ก็หวังว่ารายการจะได้ช่วยเอาความจริงมาเปิดเผยให้กับพี่น้องได้รับทราบนะครับแล้วก็ รับไปแล้วก็เอาไปพินิจพิจารณานะครับอย่างที่ท่านวิบูลย์ได้พูดถึงนะครับโดยเฉพาะนะครับสิ่งเรื่องกับสื่อวันนี้เราพูดถึงเรื่องสื่อค่อนข้างมากสื่อที่ทางนะครับนักข่าวอิสระอย่างคุณ Granbo พูดถึงว่าสื่อของไทยเนี่ยนะครับมีความเที่ยงความเป็นอิสระจริงหรือไม่แม้แต่เราเองมองสื่อไทยเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับก็อยากจะฝากไว้แล้วก็รัฐบาลเนี่ยถ้าเห็นว่า สื่อไม่มีความเที่ยงไม่เป็นรัฐบาลต้องเป็นคนสนับสนุนไม่ใช่เป็นคนปิดกั้นครับ
ครับก็ขอความกรุณาถ้าหากว่าท่านจะเปิดอิสระให้กับสื่อไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์นะครับก็อย่าได้เพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยก็ของท่านท่านเขียนมาเองวันนี้อย่าลบด้วยเท้าก็ขอความกรุณารายการนี้สนับสนุนโดย สมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชายครับ ตั้งอยู่ข้างหน้ากับผมถ้าหากว่าสนใจช่วยกรุณาสนับสนุนเราช่วยท่านท่านช่วยเราช่วยท่านให้มีสุขภาพดีเป็นยาอายุวัฒนะครับเจ็ดวันทำให้หน้าท้องหญิงชายลดทำให้สวยทำให้หล่อติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม สี่ Today sorry that our time is already
Just a, a very quick one. Monday is the twenty-sixth, is it not?
okay Yes.
Tomorrow. So uh, we take the opportunity to wish uh, Thaksin Shinawatra a happy sixty-first birthday
Yeah, thank you for not forgetting.
tomorrow.
วันที่ ยี่สิบหก วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมเป็นวันเกิด
Yeah.
อดีตนายกทักษิณก็คงจะมีกิจกรรมอยู่พอสมควรคุณ Granbo เชิญชวนท่านอวยพรให้ท่านนายกทักษิณได้มีสุขภาพดีครับ
Absolutely.
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการ มองไทยมองเทศทาง เอ็ม วี Bangkok Today เชิญ ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่งครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับทั้งสามคนครับสวัสดีครับ สลิมเฮอร์บัลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชายขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดเจ็ดวันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหารราคารวมค่าส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หก สาม เก้า เก้า